หลายคนต้องการที่จะฝึกดึงข้อ ดึงข้อให้ได้เยอะๆ เพราะเห็นว่ามันเท่ หรืออยากต่อยอดไปยัง skill ที่ยากขึ้น เช่น Muscle Up หรืออยากมีกล้ามเนื้อที่มันได้ใช้งานจริงนะครับในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น เฮ้ย เวลาเราไฟไหม้ เราก็สามารถที่จะดึงตัวปีนกำแพงอะไรพวกนี้หนีไปได้นั่นเอง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะครับ ตอนนี้เนี่ยคุณยังดึงข้อครั้งแรกไม่ได้ด้วยซ้ำจริงไหมครับ นั่นคือเหตุผลที่คุณมาดูคลิปนี้ แต่นั้นไม่ต้องห่วงครับ เพราะผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาให้กับคุณ ซึ่งเนื้อหาของคลิปนี้นะครับจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆ ก็คือ หนึ่ง สาเหตุนะครับว่าทำไมคุณยังดึงข้อไม่ได้ ท่าฝึกที่จำเป็นในการดึงข้อ และวิธีการจัดตารางฝึกเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถดึงข้อครั้งแรกได้ให้ไวที่สุด มาเริ่มกันที่ข้อแรกทำไมคุณถึงยังดึงข้อไม่ได้นะครับ สาเหตุหลักนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคุณเนี่ยยังแข็งแรงไม่พอนั่นเอง ซึ่งบางคนนะครับก็อาจจะพยายามฝืนดึงข้อแบบผิดๆ หรือพยายามใช้โมเมนตัมเหวี่ยงตัวเองขึ้นไป ซึ่งมันไม่ใช่วิธีที่ดีเลยครับ เพราะมันทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงบาดเจ็บมากขึ้น แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะบอกวิธีฝึกที่ถูกใน part ที่สองนั่นเอง สาเหตุต่อมานะครับก็คือคุณเนี่ยตัวหนักเกินไปครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันก็คล้ายๆกับข้อที่แล้วแหละ คือคุณแข็งแรงไม่พอ เพราะว่าถ้าคุณแข็งแรงพอเนี่ยถึงคุณตัวหนักคุณก็ยังสามารถดึงได้ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่อ้วนมาก เป็นคนที่มีไขมันเยอะมากนะครับ การดึงข้อของคุณเนี่ยยากกว่าคนที่ตัวผอมกว่าแน่นอนครับ เพราะการดึงข้อนะครับเป็นท่าฝึกที่ใช้น้ำหนักตัวเองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นการที่คุณน้ำหนักตัวเบากว่าเนี่ยทำให้คุณเนี่ยได้เปรียบในการดึงข้ออย่างมากครับ และสาเหตุที่สามนะครับก็คือคุณฟอร์มผิดนั่นเอง คุณยังเรียกใช้กล้ามเนื้อหลังไม่เป็นนะครับ บางคนเนี่ยผมเห็นดึงยังใช้แขนดึงอยู่เลย ซึ่งถ้าดึงข้อนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้หลังดึง เพราะว่ามันเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแล้วก็ใหญ่กว่ากล้ามเนื้อแขนนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถดึงตัวเองขึ้นไปได้จริงๆ ซึ่งคุณอาจจะเห็นคนที่ดึงข้อฟอร์มผิดมาเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูฟอร์มที่ถูกต้องแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟอร์มที่ถูกต้องนะครับ มือกว้างระดับหัวไหล่โหนขึ้นไปบนบาร์นะครับ จับบาร์ไว้ให้แน่น กดไหล่ลงนะครับ แล้วบีบสะบักเข้าหากันก่อนที่คุณจะดึงขึ้นไป เพื่อเรียกใช้กล้ามเนื้อหลังนะครับ ตรงนี้นะครับหลายคนพลาดมาก ตรงเนี้ยหลายคนไม่ได้ดึงหรือบีบสะบักก่อน ทำให้เวลาเราดึงขึ้นไปเนี่ยไปเรียกใช้กล้ามเนื้อแขน หลังจากนั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีอีก คุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเกร็งท้อง ขมิบก้น และเท้าชิดติดกัน แล้วค่อยดึงขึ้นไปคางเลยบ่า นับเป็นหนึ่งทีนะครับ ปล่อยลงมาให้แขนตรงสุด แล้วค่อยดึงขึ้นไปใหม่ ถ้าคุณเนี่ยทำไม่หมดครบดังนี้นะครับ จะถือว่าเป็นการดึงข้อที่ perfect form ที่สุดนั่นเอง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ คือจริงๆคุณจะดึงแบบไหนก็ได้แหละ แต่แบบเนี้ยถูกที่สุดนะครับ แล้วก็สวยที่สุดด้วย หลังจากคุณเห็นฟอร์มที่ถูกต้องแล้วนะครับ คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันเรียกใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนเลย ใช่ครับ เพราะว่ามันใช้กล้ามเนื้อเยอะมากๆครับ ซึ่งผมจะแบ่งออกเป็นกล้ามเนื้อ ห้า ส่วนหลักๆ ก็คือ ข้อมือ แขน หน้าแขน แกนกลาง และหลังครับ ที่เป็นกล้ามเนื้อหลักเลย ซึ่งจากเหตุผลข้อแรกนะครับ ที่คุณแข็งแรงไม่พอเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะกล้ามเนื้อเหล่านี้แหละครับ ที่ยังแข็งแรงไม่พอนั่นเอง โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหลังเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่จำเป็นที่สุด มาไล่กันไปทีละข้อนะครับ ว่าเฮ้ยแล้วถ้าคุณจะฝึกกล้ามเนื้อแต่ละส่วนเนี่ยต้องฝึกยังไง ต้องฝึกท่าอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ มือนั่นเอง แน่นอนว่านี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ มือคุณเนี่ยจำเป็นที่ต้องจับบาร์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แรงกำของคุณหรือว่า Grip Strength เนี่ยมันแข็งแรงมากพอที่จะกำบาร์ไว้ได้นาน สามารถโหนไว้ได้นานเนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะดึงข้อได้มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งมือใหม่หรือผู้หญิงหลายคนนะครับอาจจะ struggle ตรงนี้มากเลย เพราะว่าพวกเขาอาจจะไม่เคยออกกำลังกาย หรือว่าผู้หญิงก็จะแรงน้อยกว่าผู้ชายเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ บางคนเนี่ยจับบาร์แล้วก็มือหลุดเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นที่ต้องฝึกให้มือของคุณเนี่ยมีความทนทานแข็งแรงมากพอที่จะกำบาร์ได้นานขึ้นนั่นเอง ซึ่งถ้าฝึกนะครับท่าเดียวที่เหมาะสมก็คือ dead hang หรือก็คือการโหนตัวห้อยค้างไว้บนบาร์เฉยๆนะครับ แรกๆคุณอาจจะโหนได้ไม่นานเนอะคุณอาจจะโหนได้แค่ห้าวิสิบวิไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นไป พยายามฝึกนะครับ พยายามฝืน มันอาจจะเจ็บมือนะครับ แต่นั่นคือจุดที่คุณจำเป็นต้องผ่านนะครับ คุณจะเห็นเลยว่าคนที่ดึงข้อได้เยอะๆเนี่ย เนี่ยอ่ะดูมือของผมก็ได้ มีแบบ ด้านมากๆนะครับ มือเพราะว่าพวกเขาดึงข้อมาเยอะมาก แล้วก็ถ้าคุณอยากที่จะดึงข้อครั้งแรกให้ได้หรือดึงได้เยอะขึ้นเนี่ย ก็ ต้องอดทนครับ มันจำเป็นที่จะต้องผ่านไปให้ได้ no pain no gain นั่นเองครับ ให้คุณฝึกท่า dead hang นะครับจำนวนวิค้างให้นานที่สุดเท่าที่คุณทำได้ทำทั้งหมด สาม เซตนะครับ พักระหว่างเซตประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็พอแล้วครับ จนมือคุณหายเจ็บเนาะแล้วก็พยายามเพิ่มวินะครับ ประมาณ ห้า วิ สิบ วิในทุกๆ ครั้งของการฝึกนะครับ คุณก็จะสามารถกำบาร์ได้นานขึ้นนั่นเอง ซึ่งคุณสามารถที่จะฝึกกล้ามเนื้อการกำเนี่ยกับพวกที่บีบมือหรือที่กำมือต่างๆ นอกเวลาก็ได้นะครับ อันนี้ก็ช่วยเหมือนกัน และเวลาที่คุณโหนบาร์หรือกำบาร์ค้างไว้นะครับ คุณเนี่ยจะได้กล้ามเนื้อ โฟร์อาม ด้วยนั่นเอง ไม่เชื่อนะ คุณลองกำมือค้างไว้ดูแน่นๆนะครับ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยกล้ามเนื้อตรงนี้มันตึงๆขึ้นมา นั่นเป็นเพราะว่ามันใช้หมดเลยนั่นเองครับ ก็คือยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะครับท่านี้ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะฝึก โฟร์อาม เพิ่มนะครับ ผมก็แนะนำท่า reverse wrist curl ก็เป็นท่าที่ดีมากๆ ที่ช่วยให้ โฟร์อาม ของคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้น ให้ทำท่านี้นะครับ สิบถึงสิบสอง ที สาม เซตได้เลยครับ ต่อมานะครับเป็นกล้ามเนื้อส่วนที่สามก็คือ bicep ของเราเอง จริงๆแล้วเนี่ยการดึงข้อเนี่ยมันใช้ bicep ของเราด้วยนะ คือมันจะใช้ไม่ได้เยอะหรอกครับ แต่ว่ามีไว้เนี่ยมันก็ช่วยให้เราดึงข้อได้ดีขึ้น ซึ่งท่านี้ง่ายมากนะครับ ให้คุณฝึก bicep curls นะครับ สิบถึงสิบสอง ที สาม เซต แค่นั้นพอ ต่อมาเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องหรือแกนกลาง core muscle ของเรานั่นเอง หลายคนไม่รู้นะครับว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันใช้ ซึ่งรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีงานวิจัยนะครับที่เขาทดลองให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยดึงข้อหลายๆทีมากๆเลย แล้วเขาก็วัดนะครับว่าเฮ้ยกล้ามเนื้อในทั้งหมดหลายๆส่วนเนี่ยมันใช้กล้ามเนื้อไหนเยอะสุด ไม่ต้องเฉลยคุณก็คงจะเดาได้นะครับว่ามันคือกล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นเองซึ่งสาเหตุหลักนะครับก็เพราะว่าแกนกลางคุณนะครับเป็นตัวที่เชื่อมระหว่างส่วนบนกับส่วนล่างของคุณเวลาดึงข้อให้ตัวของคุณเนี่ยขึ้นลงแบบตรงๆนั่นเองแปลว่ากล้ามเนื้อแกนกลางเนี่ยมันทำงานตลอดเวลานะครับ ซึ่งท่าที่คุณควรที่จะฝึกนะครับก็คือท่า plank นั่นเองให้คุณเริ่มฝึกจากสามสิบวิขึ้นไปหนึ่งนาทีขึ้นไปสองนาทีนะครับทำให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆเนอะฝึกท่านี้สามเซต และรู้ไหมครับว่ากล้ามเนื้อแกนกลางเนี่ยที่ถูกใช้มากที่สุดในการดึงข้อให้ตัวตรงเนี่ย เป็นส่วนหลักที่ถึงแม้ bodybuilder หรือคนที่เล่นกล้ามหลายๆคนนะครับที่สามารถที่จะ lat pull down ได้เยอะมากๆหรือมือใหม่ที่ฝึก assisted pull up เนี่ยไม่สามารถที่จะดึงข้อได้หรือดึงได้เนี่ยก็ไม่เยอะเป็นเพราะว่าสองท่านั้นน่ะใช้เครื่องช่วยให้ตัวของคุณเนี่ยตรงอยู่แล้วซึ่งทำให้แกนกลางของคุณเนี่ยไม่ได้ทำงานนะครับซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพอคุณมาฝึกดึงข้อเนี่ยมันถึงดึงไม่ได้นั่นเองและมาถึงกล้ามเนื้อที่ห้านะครับกล้ามเนื้อหลักของเราก็คือหลังนั่นเองซึ่งข้อผิดพลาดที่ผมเจอได้บ่อยที่สุดในมือใหม่นะครับก็คือพวกเขาเนี่ยเรียกใช้กล้ามเนื้อหลังไม่เป็นครับทำให้เวลาดึงข้อเนี่ยไปใช้แขนดึงแทนที่จะเป็นหลังในการดึง ซึ่งท่าที่จะช่วยให้คุณฝึกเรียกใช้กล้ามเนื้อหลังได้ดีที่สุดนะครับก็คือท่า scapular pull up นั่นเองหรือก็คือการดึงสะบักไปข้างหลังบีบสะบักเข้าหากันนะครับล็อกไหล่ให้อยู่กับที่แบบนี้นะครับก็คือกล้ามเนื้อหลังของเราเนี่ยจะถูกเรียกใช้งานนั่นเองครับซึ่งท่านี้นะครับคุณก็จะฝึกกับบาร์เนอะแขนตึงนะครับแล้วก็บีบสะบักเข้าหากันตัวคุณเนี่ยก็จะลอยขึ้นมาจากพื้นแค่นี้นะครับนิดหนึ่งแล้วหลังคุณเนี่ยก็จะถูกบีบเข้าหากันนะครับค้างไว้ หนึ่งถึงสาม วินะครับแล้วก็ปล่อยลงมาให้ทำท่านี้นะครับให้ได้สิบครั้งสามเซต ถ้าคุณยังไม่ค่อยเข้าใจการควบคุมสะบักแบบนี้นะครับให้คุณลองแบบตัวเปล่าดูแล้วก็ ดึงแขนไปข้างหลังนะครับแล้วก็บีบสะบักเข้าหากัน แบบนี้ครับเมื่อคุณเริ่มเข้าใจแบบตัวเปล่าแล้วนะให้คุณลองเริ่มทำกับบาร์ระดับต่ำครับนอนลงไปทำท่า Australian Pull Up นะครับแขนตึงแต่ว่าไม่ต้องดึงนะครับให้ดึงแค่สะบัก ขึ้นไปนะครับบีบสะบักเข้าหากัน แบบนี้นะครับพอคุณทำแบบนี้ได้สิบทีเนี่ยคุณน่าจะเข้าใจแล้วว่ามันทำยังไงแล้วก็สามารถที่จะไปทำบนบาร์ได้นั่นเอง จำไว้นะครับท่านี้แขนห้ามงอ และหลังจากที่คุณฝึกควบคุมสะบักไปแล้วนะครับคุณเรียกใช้กล้ามเนื้อหลังไปแล้วเนี่ยบางคนนะครับอาจจะสามารถดึงข้อได้เลยแต่ว่าถ้าคุณยังดึงไม่ได้เนี่ยก็แปลว่ากล้ามเนื้อหลังคุณเนี่ยมันยังแข็งแรงไม่พอก็ไม่เป็นไรครับเพราะผมได้เตรียมมาให้คุณอีกสี่ท่าในการที่คุณฝึกกล้ามเนื้อหลังที่เอาไว้ใช้ดึงข้อแบบโดยเฉพาะเลยและแน่นอนครับว่ามันไม่ใช่ lat pull down หรือ assisted pull up แน่นอนเพราะว่าท่าพวกนั้นนะครับมันช่วยให้คุณสร้างกล้ามเนื้อหลังได้ก็จริงแหละแต่ว่าการดึงข้อนะครับมันเป็นท่า compound movement เนอะหรือว่าคือท่าที่ใช้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนพร้อมกันแล้วมันใช้กับน้ำหนักตัวเราเองนะครับดังนั้นนะครับวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ย ฝึก การดึงข้อจริงๆ แต่ว่าคุณที่ยังดึงข้อไม่ได้นะครับ ก็แค่ลดระดับความยากของการดึงข้อลงมานั่นเอง ซึ่งมันมีสิ่งที่เรียกว่า progression นะครับ หรือระดับขั้นของการฝึก พูดง่ายๆนะครับ ถ้าคุณดึงข้อที่อยู่เลเวลสิบไม่ได้เนี่ย คุณก็ลดตัวเองลงมาอยู่เลเวลห้าหรือเลเวลหนึ่ง และมันมีท่าอื่นๆนะครับที่ช่วยให้คุณฝึก ซึ่งผมจะไล่ระดับความยากไปนะครับ เลเวลหนึ่ง Australian Pull Up นะครับ เป็นบาร์ระดับต่ำให้คุณเนี่ยเอียงตัวลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นไปแบบนี้นั่นเอง ซึ่งท่านี้เนี่ยบางคนก็อาจจะยังยากอยู่นะ ก็สามารถที่จะปรับระดับบาร์ขึ้น แล้วใช้ขาช่วยนะครับ ในการที่เราเนี่ยดึงข้อนั่นเอง แล้วก็ออกแรงจากขาน้อยลงเรื่อยๆ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้ใช้กล้ามเนื้อหลักมากขึ้น และอย่าลืมนะครับว่าต้องบีบสะบักเข้าหากันก่อนแบบที่ผมบอกตอนแรก ถึงจะเรียกใช้กล้ามเนื้อหลักได้ถูกต้อง ท่านี้ให้ทำอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง ครั้ง สาม เซตครับ เลเวลสองนะครับ ก็คือท่า negative pull up นั่นเอง ซึ่งมันก็คือการที่คุณเนี่ยต้านลงมาจากข้างบนช้าๆช้าๆ หลายคนนะครับไม่มีแรงที่จะดึงตัวเองขึ้นไป แต่ว่ามีแรงที่จะต้านตัวเองลงมาอย่างแน่นอน ซึ่งท่านี้ก็ฝึกไม่ยากครับ ให้คุณเนี่ยหาอะไรรองเนอะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปนะครับ จับบาร์ให้แน่น แล้วก็ค่อยๆต้านมันไว้นะครับ ปล่อยตัวเองเนี่ยลงมาให้ช้าที่สุด เท่าที่ทำได้ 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 นั่นเองครับ ซึ่งตอนแรกๆนะครับ ตัวคุณอาจจะไหลลงมาเร็วมากๆ ไม่เป็นไรนะครับ ให้คุณเนี่ยฝืนไปเรื่อยๆ ฝืนไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆช้าลงเองครับ ให้คุณเนี่ยต้านช้าๆ ทำให้วินาทีเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ให้ถึง แปด วินาทีนะครับ ทำท่านี้ให้ได้ ห้า ครั้ง ซึ่งแรกๆคุณอาจจะทำได้แค่ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ ไม่เป็นไรนะครับ ทำ หนึ่งถึงแปด วิ ทำให้ได้ ห้า ครั้ง สาม เซต เลเวลสามนะครับ ก็คือ pull up hold หรือก็คือการที่เราค้างตัวเองไว้เนี่ยข้างบนบาร์นะครับ ท่านี้ก็จะมีความยากมากกว่า negative pull up เมื่อกี้เนอะ เพราะว่าเมื่อกี้เราปล่อยตัวลงมา แต่อันเนี้ยเราค้างอยู่ใน position ที่มันหนักที่สุด ท่านี้นะครับ ให้คุณค้างไว้ให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ มันอาจจะเป็น สิบ วิ ยี่สิบ วิ สามสิบ วิ ค้างไว้เลยนะครับ นับเป็น หนึ่ง เซต ให้คุณทำทั้งหมด สามถึงห้า เซต เลเวลต่อมา banded pull up ท่านี้นะครับ เป็นเลเวลพิเศษ ความยากของมันเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดความหนาของยาง ยิ่งคุณใช้ยางหนามาก มันก็ยิ่งช่วยรองรับน้ำหนักตัวคุณมาก ท่าก็จะยิ่งง่ายขึ้น ยิ่งความหนาของยางน้อยลง ก็แปลว่าคุณเนี่ยกำลังเข้าใกล้การดึงตัวเปล่ามากขึ้น ซึ่งก็แปลว่าท่าเนี่ยจะยากขึ้นนั่นเอง จริงๆแล้วท่านี้เป็นท่าที่ดีที่สุดที่คุณจะฝึกในการดึงข้อเลย เพราะมันเป็นท่าที่ใช้การเคลื่อนไหวเดียวกับการดึงข้อแบบเป๊ะๆเลยครับ เพียงแค่ลดน้ำหนักความยากของท่าลงมา แต่ว่ามันก็จำเป็นที่คุณจะต้องใช้อุปกรณ์เสริม ก็คือยางยืดแรงต้านนั่นเอง แต่ว่ามันก็ราคาถูกมากๆนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ติดเรื่องเงินหรืออะไรเนี่ย มันแบบหลักร้อย สองร้อย สามร้อยกว่าบาท ไม่เกินนะครับ แล้วแต่ความหนาของยางเนอะ ยิ่งหนาเยอะก็ยิ่งแพงขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่เกิน สามร้อย บาทนะครับ ที่ผมดูมา คือมันถูกมากนะครับ แล้วมันก็ใช้ได้กับ หลายๆท่าเลย แล้วมันก็ใช้ได้ดีมากนะครับ เพียงแค่คุณเนี่ยแขวนไว้ข้างบนบาร์แล้วก็เหยียบแล้วก็ดึงนะครับ ฝึกดึงไปเรื่อยๆ ให้คุณเลือกความหนาของยางนะครับ ที่ทำให้คุณดึงได้ หกถึงสิบ ทีนะพอคุณดึงได้เกิน สิบ ทีแล้วเนี่ยก็ลดความหนาของยางลงครับ ลดไปเรื่อยๆ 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 จนคุณเนี่ยสามารถที่จะดึงตัวเปล่าได้นั่นเองครับ ฝึกไปเลยนะครับ สาม เซต จบกันไปแล้วนะครับ กับท่าฝึกดึงข้อที่จำเป็นนะครับในการฝึก แต่ว่าถ้าคุณเป็นมือใหม่นะครับ คุณก็อาจจะงงนะว่าเฮ้ย พี่ท่าแม่งโคตรเยอะเลย แล้วผมต้องฝึกยังไงวะ นี่เลยครับ วิธีการจัดตารางฝึกนะครับ ในการดึงข้อคือสาย bodyweight นะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า progression นะก็คือระดับความยากของท่าที่ผมเพิ่งพูดไปในเมื่อกี้นะครับ ว่าการดึงข้อเนี่ยมันก็มีความยากที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ สาย bodyweight นะครับ วิธีการจัดตารางฝึกก็คือ หนึ่งถึงสาม ท่าแรกนะครับ ให้คุณเลือกเป็น progression ที่คุณสามารถทำได้นะครับ ยากที่สุด ยากรองลงมา แล้วก็ยากรองรองลงมานะครับ เพื่อเป็น สาม ท่าหลักในการฝึก แต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นมือใหม่มากนะครับ คุณอาจจะฝึก progression ยาก progression ยากรองมาไม่ได้นะครับ คุณอาจจะฝึกได้แค่ progression นี้ ก็ฝึกแค่หนึ่งท่าไปเลยนะครับ แล้วท่าที่เหลือนะครับ ให้คุณฝึกเป็นท่า accessories หรือก็คือท่าที่มีส่วนช่วยให้คุณสามารถดึงข้อได้ดีขึ้น ก็คือการฝึกกล้ามเนื้อส่วนอื่น ๆ ที่ผมได้พูดถึงไปนะครับ อีก สี่ ส่วนนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นข้อมือ แขน หน้าแขน แกนกลางนั่นเองนะครับ ก็สามารถเลือกที่จะเอามาใส่ได้ สามถึงสี่ ท่าเนอะอย่างเช่นนาย A เนี่ยสามารถที่จะฝึก pull up negative ได้ สี่ วินาทีนะครับ ผมก็เอาท่านี้ขึ้นอันแรกนะครับ ให้ฝึก สี่ วิ สามถึงห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ท่าต่อมาก็จะเป็น Australian pull up แล้วท่าต่อมาก็จะเป็นท่า scapular pull up อ๋อผมลืมบอกไปนะครับ ท่า scapular pull up เนี่ยเป็นท่าที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับ ท่านี้นี่คือ a must เลยต้องฝึกนะครับ ให้ใส่ไปด้วย คุณจำเป็นต้องฝึกมากๆนะครับสำหรับมือใหม่ให้ใส่ลงไปเนอะฝึกหลังจากที่คุณทำ progression หนึ่งถึงสาม progression นั้นเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ฝึกท่า dead hang ช่วยเรื่อง grip strength ช่วยเรื่อง forearm นะครับ แล้วก็มาฝึก bicep curls หน้าแขนกันต่อ แล้วก็ plank นะครับ เก็บปิดท้ายแกนกลาง หรือถ้าคุณมียางยืดแรงต้านช่วยนะครับ ก็เอายางยืดแรงต้านเนี่ยฝึกขึ้นไปก่อนเลย อย่างที่ผมบอกเนอะท่านี้เป็นท่าที่ดีที่สุดนะครับ ให้คุณฝึกเป็นท่าแรก ถ้าคุณมีเนาะ ถ้าคุณไม่มีคุณก็เอาท่านี้ออกก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร นี่นะครับ คุณก็จะได้ตารางฝึกของวันนี้แล้ว ตารางนี้นะครับ ให้คุณฝึก สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ แค่นั้นพอ โดยให้มีเว้นวันพักระหว่างการฝึกนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยต้องการวันพักเพื่อฟื้นฟูด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็สเต็ปต่อไปนะครับ ผมก็อาจจะมาทำเรื่องวิดพื้นหรือเรื่องดึงข้อให้ได้เยอะๆนะครับ ยี่สิบ ที สามสิบ ทีขึ้นไปอะไรเงี้ย มันต้องฝึกยังไงนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ หรือว่าใครอยากให้ผมทำคลิปแบบเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกาย การกินแนวไหนเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าผมไปอ่านแล้วเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยผมอยากทำและมันน่าจะเป็นประโยชน์กับคนหลายๆคนนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะหาเวลาทำมันขึ้นมา แล้วก็สุดท้ายนะครับขอฝาก coaching ออนไลน์ที่ Bird เปิดรับอยู่นะครับ train ออนไลน์ใครสนใจนะครับอยากที่จะ train ปั้นหุ่นลดน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักลดไขมัน skill calisthenics muscle up handstand front lever อะไรพวกนี้นะครับผมรับหมดเนอะถ้าใครสนใจเนี่ยก็ add ไลน์ Bird มาได้นะครับเดี๋ยว Bird ทิ้ง คิว อาร์ ไว้ให้ตรงนี้ ตรงนี้หรือตรงไหนดีหรือว่าเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่าง ก็ได้นั่นเองนะครับถ้าใครสนใจเนอะอ๋อแล้วก็อุปกรณ์ฝึกนะครับจะมีคนถาม Bird มาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นบาร์หรือยางยืดแรงต้านนะครับก็เดี๋ยว Bird แปะไว้ให้ใต้ description เลยเนอะแล้วก็ถ้าใครมีอะไรสนใจนะครับก็พิมพ์ คอมเมนต์มาคุยกันได้ก็เดี๋ยว Bird ไปอ่านทุกอันเลยครับก็ Bird หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับมือใหม่มากๆเลยก็เดี๋ยว Bird ว่าจะทำคลิปให้มือใหม่เยอะๆเนอะแล้วก็พอมือใหม่จบเนี่ยก็อาจจะไปทำเรื่องแบบ calisthenics ท่ายากขึ้นแล้วนะครับก็รอติดตามกันด้วยไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า บาย